สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ 4 แล้วเนาะในเรื่องของค่ากลางของข้อมูลที่เราเรียนกันมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นใกล้หัวข้อสุดท้ายเลยนะคะ ที่เราจะเรียนในเรื่องของค่ากลางของข้อมูลนะ ซึ่งคลิปวิดีโอที่ครูจะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของฐานนิยมหรือที่เรารู้จักในภาษาอังกฤษในชื่อว่าโหมดนั่นเองโหมดนะคะ โดยแน่นอน เราเนี่ยก็เคยเรียนมาอีกแล้วในตอนม.ต้น และในตอนเปิดภาคเรียนวันแรกเราก็ได้มีการทบทวนกันไปแล้วว่าฐานนิยมคืออะไรนะคะ ฐานนิยมคืออะไรเนาะเขาบอกว่าฐานนิยมเนี่ยก็คือข้อมูลที่มีจำนวนครั้งของการเกิดซ้ำกันมากที่สุดของการเกิดซ้ำกันมากที่สุดเนาะหรือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดที่มากกว่า1นั่นเองเนาะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะฐานนิยมก็คือข้อมูลที่มีจำนวนครั้งของการเกิดซ้ำกันมากที่สุด หรือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดที่มากกว่า1นั่นเอง หรือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านภาษาที่เราเข้าใจมากสุดฐานนิยมก็คืออะไรลูก ข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุด ตัวที่ซ้ำกันมากที่สุด ซ้ำกันมากที่สุดโอเคไหมฐานนิยมก็คือตัวที่ซ้ำกันมากที่สุด ข้อมูลที่มี การซ้ำกันมากที่สุดโอเคนะคะอ่ะลองมาดูตัวอย่างที่ 9 เขาบอกว่า อายุของนักเรียนที่มาเข้าค่ายลูกเสือ จำนวน 20 คนแสดงได้ดังนี้ แสดงได้ดังด้านล่างนี้เนาะสเต็ปเดิมตามสไตล์ครูก็คืออะไรลูก จงหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ จงหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คืออะไรลูก สเต็ปของเราคือ วิธีทำถูกไหมคะ วิธีทำเนาะ อ่ะ มา ขั้นตอนแรกหนูก็มาดูก่อนว่าข้อมูลของหนูเนี่ยที่เขาให้มา ข้อมูลตัวที่ต่ำที่สุดคืออะไรลูก ต่ำสุดก็คือ 5 ต่ำสุดคือ 5 สูงสุดก็คือ 13 ถูกไหมอ่ะโอเคเนาะ สูงต่ำสุด 5 สูงสุด 13 นะคะ อ่ะหนูมาทำอะไรลูก ทำอะไรลูกขั้นตอนแรกก็คือ จากอะไรเอ่ย จากข้อมูล ที่กำหนดให้ถูกไหมคะ จากข้อมูลที่กำหนดให้ จะได้ว่าอะไรลูก จะได้ว่า อายุ เท่าไหร่ลูก อายุ 5 ปี มีความถี่ เท่าไหร่ลูก มีความถี่เท่าไหร่เอ่ย มีความถี่เท่ากับ 2อันนี้ครูเอาโครงมาจากที่เราเรียนในบทที่2เนาะที่เราเรียนในบทที่2นะคะ เขียนเหมือนกันเลยนะคะเพื่อที่ให้หนูไม่เกิดความมึนงงเนาะต่อไป อายุ6ปี มีความถี่ เท่าไหร่ลูกมีความถี่เป็น6ปีมีความถี่เท่าไหร่เอ่ย1 2 3มีความถี่3อายุ7ปี มีความถี่เท่าไหร่คะ7มีความถี่เป็น1ครูขออนุญาตขีดอีกฝั่งหนึ่ง อายุ8ปี มีความถี่ เป็นเท่าไหร่เอ่ย1ถูกไหม ต่อไปอายุ9ปี มีความถี่เป็นเท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4 5ถูกไหม อายุ10ปี มีความถี่ เป็น1 2อายุ11ปี มีความถี่เป็นเท่าไหร่ลูก1สุดท้าย อายุ12ปี มีความถี่เป็นเท่าไหร่เอ่ย2สุดท้ายว่าสั้นเหลืออีกตัวหนึ่งลูกครูลืมเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือ13ถูกไหม อายุเท่าไหร่คะอายุ13ปี มีความถี่ เป็นเท่าไหร่คะ1ถูกไหมลูกอ่ะ ครูขออนุญาตสรุปฝั่งนี้เล็กๆตรงนี้นะครูขออนุญาตสรุปตรงนี้นะคะ ดังนั้นหนูก็จะเห็นว่าอะไรลูกจะเห็นว่าอะไรเอ่ย จะเห็นว่า อายุ กี่ปีลูก9ปี9ปีทำไมเอ่ย อายุ9ปี มีความถี่ สูงสุดถูกไหมคะ อ่ะดังนั้นหนูก็สามารถที่จะสรุปได้เลยว่าดังนั้น ฐานนิยม ของ ข้อมูล ชุดนี้ คือเท่าไหร่ลูก 9 โอเคไหม ติดิง เสร็จแล้วเท่านี้นะคะในการหาฐานนิยมนะคะ อันนี้ครูเอาแพลตฟอร์มมาจากบทที่2ที่เราเคยแต่ถ้ามีคนถามว่าครูคะหนูว่ามันยาวเกินไปหนู เรียนมาเยอะแล้วหนูขอเขียนว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คืออะไรหนูสามารถสรุปได้เลยได้ไหมคะแบบนั้น ได้เหมือนกันโอเคไหมได้เหมือนกันครูให้เหมือนกันโอเคไหมคะครูให้เหมือนกันเนาะ แค่ให้หนูรู้ให้ออกว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คืออะไรเท่านั้นพอโอเคไหมคะเป็นข้อตกลงร่วมกันเนาะเป็นการอลุ่มอล่วยไปโอเคนะ ต่อไปนะคะต่อไปเราก็มาดูข้อสังเกตกันบ้างดีกว่าข้อสังเกตที่สำคัญเกี่ยวกับค่ากลางชนิดต่างๆนะคะเขาบอกว่า ฐานนิยมเนี่ยจะมีค่าตรงกับค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลชุดนั้นในขณะที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานอาจไม่ใช่ค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลชุดนั้นเพราะว่าอะไรลูกเพราะว่าฐานนิยมเนี่ยก็คือการที่เราไปดูข้อมูลชุดนั้นว่ามีข้อมูลตัวใดมีข้อมูลตัวไหนที่ซ้ำกันมากที่สุดเกิดซ้ำกันมากที่สุดก็คือจะถือเป็นฐานนิยมเลยถูกไหมลูกโดยที่เราไม่ต้องนำมาคำนวณอะไรแต่ถ้าเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตกับมัธยฐานเราจะต้องนำมาคำนวณดังนั้นบางครั้งเนี่ยเมื่อเรานำมาคำนวณแล้วเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าบางครั้งอาจจะเป็น ทศนิยมบ้างหรือว่าเป็นอะไรต่างๆนานาเนาะซึ่งมันอาจจะอยู่ระหว่างคาบเกี่ยวนะคะมันอาจจะไม่ใช่ ข้อมูลที่อยู่ในอะไรลูกอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่อยู่ใน ชุดข้อมูลที่เขาให้มานั่นเองนะคะต่อไปเขาบอกว่าโดยปกติค่าเฉลี่ยเลขคณิตมักเป็นค่ากลางที่นิยมมากที่สุดแต่ถ้าชุดข้อมูลมีข้อมูลที่แตกต่างจากข้อมูลตัวอื่นมากจะมีผลต่อค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้แต่จะไม่มีผลต่อมัธยฐานและฐานนิยม แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าสำหรับข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยสำหรับข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยจะสามารถหาค่ากลางได้เฉพาะฐานนิยมเท่านั้น หาได้เฉพาะฐานนิยมเท่านั้นเลยนะ ไม่สามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานได้เป็นเพราะอะไรว่า ค่า เราจะหา ค่าของข้อมูลเนี่ยที่เป็นฐานนิยมไม่ได้เพราะว่า ข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นข้อมูลที่ ไม่สามารถนำมาบวกลบคูณหารกันได้นั่นเองนะคะจากที่เราเรียนมาในบทที่1นะคะถ้าใครยังไม่ลืมเนาะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะลูก ค่าก่อนหน้านี้ครูก็เคยทบทวนไปแล้วเนาะในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะเขาบอกว่าข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยคือข้อมูลที่ไม่สามารถนำมาบวกลบคูณหารกันได้แต่ถ้าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลที่สามารถนำมาบวกลบคูณหารกันได้เนาะ ดังนั้นแน่นอนว่าข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยไม่สามารถที่จะ หา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานได้ มันสามารถหาได้เฉพาะฐานนิยมเนาะไปอ่านรู้กันนะคะ และสุดท้ายเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานและฐานนิยม ไม่จำเป็นต้องมีค่าเท่ากัน ทั้งนี้เพราะว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานจะมีค่าไม่สูงหรือต่ำเกินไป เมื่อเทียบกับค่าของข้อมูลทั้งหมด ในขณะที่ฐานนิยมอาจจะมีค่าสูงสุดหรือต่ำสุดของข้อมูลชุดนั้นเนาะ ต่อไปนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างที่ 10 เนาะ ตัวอย่างที่ 10 เขาบอกว่า เงินเดือนของพนักงานแผนกหนึ่งในบริษัทแห่งหนึ่งจำทั้งหมด 9 คน ขั้นตอนแรกเนาะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ วิธีทำนะคะ หาตัวเลขกันก่อนก็คือหา อะไรลูกหาค่าเฉลี่ย เลขคณิต หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะ หนูก็มาดูก่อนว่า ข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นประชากรหรือว่าเป็นตัวอย่าง ถูกไหมลูก step แรกที่ครูบอกในคลิปวิดีโอที่1นะ ในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตหนูจะต้องดูก่อนว่ามันเป็นของประชากรหรือว่ามันเป็นของตัวอย่าง ซึ่งข้อนี้มันเป็นของอะไรลูก เป็นของประชากร เป็นของประชากรนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นของพนักงานแผนกหนึ่งในบริษัทแห่งหนึ่งจำนวน เป็นเข้ามาทั้งแผนกเลย ซึ่งทั้งแผนกเนี่ยมีจำนวนอะไรลูก มีจำนวน 9 คนเนาะ ดังนั้น n ของหนูก็จะเท่ากับ 9 นะคะ n ของหนูก็จะเท่ากับ 9 นะ อ่ะ โอเค หนูก็เขียนเลย จากสูตรอะไรลูก มิวเท่ากับอะไรเอ่ย ซิกมา xi i เท่ากับ 1 จนถึง n ใหญ่ ทั้งหมดส่วนด้วย n ใหญ่ ถูกไหมลูก หนูก็เขียนเลย จะได้ มิวเท่ากับอะไรเอ่ย เอาข้อมูลทั้งหมดตรงนี้นะคะ เอาข้อมูลทั้งหมดตรงนี้เนาะ มาบวกกันก็จะได้เท่ากับ 151,200 ถูกไหมลูก หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ 9 นั่นเอง อ่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 16,800 ถูกไหมลูก 16,800 เนาะ อ่ะ ต่อไป หาอะไรอีกลูก หามัธยฐานเนาะ หามัธยฐาน หามัธยฐานนะคะ ข้อนี้เซ็งมาก เป็นเพราะอะไรทำไมถึงเซ็ง เขาไม่เรียงลำดับข้อมูลจากน้อยมามากให้เรา ถูกไหมลูก เราต้องมาเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากอีกแล้ว อ่ะ เขียนเลย เรียงลำดับข้อมูล จากน้อยไปมาก ได้ดังนี้ ตัวเลขคืออะไรลูก ตัวเลขก็คือ 14,800 14,800 ตัวที่2ก็คือ 14,900 ตัวที่3คือเท่าไหร่ลูก 15,000 15,200 ก่อนถูกไหม 15,200 แล้วก็ค่อย 15,800 แล้วอะไรอีกเอ่ย อีกตัวหนึ่งก็คือ 16,000 แล้วอะไรอีกลูก 16,000 แล้วอะไรอีก 17,900 แล้ว 18,900 แล้ว 21,700 ถูกไหมเอ่ย ต่อไปเรียงลำดับข้อมูลเสร็จแล้วก็มาหาอะไรลูก หาตำแหน่ง ครูเขียนต่อจุดได้ไหม หาตำแหน่งของมัธยฐาน จากอะไรลูก จาก n บวก1ส่วน2 n หนูเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย n หนูเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ 9ถูกไหมลูก 9บวก1ส่วน2เท่ากับ10ส่วน2เท่ากับ5ถูกไหม ดังนั้นมาตรฐานของหนูเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่5นะคะ มาตรฐานของหนูจะอยู่ในตำแหน่งที่5ก็มานับเลย 1 2 3 4 5 ก็คือ 16,000 นั่นเอง หนูก็สรุปเลย ดังนั้น มัธยฐานของข้อมูล ชุดนี้คือเท่าไหร่ลูก คือเท่าไรครับ 16,000 ถูกไหม นี้ก็เหลืออีก1ตัว ถูกไหม เหลืออีก1ตัวเนาะ ก็คือหาอะไรลูก หาฐานนิยม จากที่หนูดูเนี่ย คลิปก่อนหน้านี้ที่เราตกลงว่าครูถ้าหนูไม่หาแบบเป็นแพทเทิร์นเหมือนครูได้ไหม มันยาวเกินไปเนี่ย หนูสรุปได้เลย หนูดูแล้วหนูสรุปเลยได้ไหมว่าฐานนิยมของหนูเนี่ยคืออันนี้ ครูบอกว่าอะไรลูก ครูบอกว่าได้ ถูกไหม ดังนั้นอันนี้หนูก็ดูเลยแล้วหนูก็ตอบว่าฐานนิยมของหนูคืออะไร ฐานนิยมของหนูก็คืออะไรลูก คือครูเขียนเท่ากับด้านหลังเลยนะ หาฐานนิยม เขียนด้านล่างก็ได้อะ ดังนั้น ฐาน นิยม ของข้อมูล ชุดนี้ คือ 16,000 เนื่องจากครูเขียนว่าเนื่องจากมีความถี่สูงสุดเนาะ เนื่องจาก มี ความถี่ สูงสุด โอเคไหม เนื่องจากมีความถี่สูงสุดนี่คุณลืมไฮไลท์หนูไฮไลท์แล้วนะนักเรียน โอเคนะคะ อ่ะ จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่หนูหาทั้งค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานและฐานนิยมเนี่ยหนูก็อาจจะสรุปได้ว่าอะไรลูกสรุปได้ว่าอะไรเอ่ย ข้อมูลชุดนี้หนูจะใช้ค่ากลางตัวไหนลูก ใช้ค่ากลางตัวไหนดี หนูลองดูตามครูนะหนูลองดูตามครูนะหนูจะสังเกตเห็นว่ามีพนักงานเนี่ยมีพนักงานเนาะที่เขาได้เงินเดือน 12,700 นะคะมีซึ่งแบบสูงกว่าข้อมูลตัวอื่นๆมากสูงกว่าข้อมูลตัวอื่นนะ ถ้าหนูใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้นะหนูก็จะเห็นว่าพนักงานจำนวน 6-9 คนเลยจำนวน แบบเยอะมาก จำนวน6คนเนี่ยจำนวน6 6 6คนเนี่ย1 2 3 4 5 6เนี่ยตรงเนี้ย จนถึง 16,000 เนี่ย ได้รับเงินเดือน เนาะได้รับเงินเดือน ที่อะไรลูกได้รับเงินเดือนที่มีค่าเฉลี่ยน้อยกว่า 16,800 ถูกไหมเพราะว่าค่าเฉลี่ยของหนูเนี่ยที่หนูหามาได้จากข้อมูลชุดนี้มันคือ 16,800 ถูกไหมแต่มันยังมีคนที่ได้รับเงินเดือนจริงอ่ะน้อยกว่า 16,800 อีกถูกไหมลูก ดังนั้นเนี่ยการที่หนูจะหา ค่ากลางของข้อมูลที่จะมาใช้ในการ เป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้เนี่ยหนูควรที่จะใช้อะไรลูกใช้มัธยฐานหรือ ฐานนิยมนะคะใช้มาตรฐานหรือฐานนิยมเนาะมันก็น่าจะเหมาะสมกว่าใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเพราะว่าหนูก็จะเห็นเหมือนที่ครูบอกก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่หนูหามาได้อะมันก็คือ 16,800 ถูกไหมลูกแต่มีพนักงานที่ได้รับเงินเดือนต่ำกว่า 16,800 เนี่ยตั้ง6คนเนี่ยจาก9คนอ่ะซึ่งมันเยอะเกินไปถูกไหม มันเกินความเป็นจริงเกินไปอ่ะถูกไหมลูกดังนั้นข้อมูลชุดนี้ การใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยจึงไม่เหมาะสมนะคะจึงไม่เหมาะสม ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่ 11 เนาะเขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่งได้คะแนนสอบย่อยวิชาคณิตศาสตร์จำนวน 5 ครั้งซึ่งแต่ละครั้งมีคะแนนเต็มเท่ากันแต่ละครั้งมีคะแนนเต็มเท่ากันเนาะ ด้านหลังตรงนี้ก็คือมี 15 16 16 18 19 เนาะ จงพิจารณาว่าควรใช้ค่ากลางใดเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ ให้หนูหา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานและฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้นะคะ แล้วก็ให้เหตุผลว่าทำไมเราจะต้องใช้ค่ากลางตัวนี้ ทำไมเราถึงไม่ใช้ค่ากลางตัวนี้ หรือเป็นเพราะว่าสาเหตุอะไรเนาะ
ขั้นตอนแรกเนาะขั้นตอนแรกก็คือเหมือนเดิมเลย วิธีทำนะคะ อ่ะหนูก็เขียนเลยหาอะไรลูกหา ค่าเฉลี่ย หาค่าเฉลี่ย เลข คณิตเนาะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตอ่ะ จากข้อมูลชุดเนี้ยหนูก็มาดูก่อนว่ามันเป็น ประชากรหรือเป็นตัวอย่างเป็นประชากรหรือเป็นตัวอย่างเอ่ยลูกข้อนี้เป็น อะไรเอ่ยเป็นของ ตัวอย่างเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะเป็น นักเรียนคนหนึ่งที่ได้คะแนนสอบย่อยวิชาคณิตศาสตร์จำนวน5ครั้งค่อยมาแค่นักเรียนคนเดียวเองจากนักเรียนสอบย่อยทั้งหมดเนี่ย ดังนั้นข้อมูลชุดนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนั่นเองหนูเขียนเลย จากสูตรอะไรลูกจากสูตร ถ้าเป็นตัวอย่างก็คือสูตรของมันก็คือ x bar เท่ากับ sigma xi i เท่ากับ1จนถึง n เล็กถูกไหมทั้งหมดส่วนด้วย n เล็กอ่ะหนูก็จะได้ ว่าอะไรลูก x bar เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเอาข้อมูลตรงนี้มาบวกกันทั้งหมดได้เท่ากับ 84 แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด n ของหนูก็คือ n ของหนูก็คือ 5 นั่นเองหารด้วย5เนาะ ดังนั้นก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ 16.8 โอเคนะต่อไป หาค่าเฉลี่ยและหา มัธย ฐาน ว่าข้อนี้ดีจังเพราะว่าอะไรลูกเพราะว่าเขาเรียงลำดับข้อมูลจาก น้อยไปมากให้หนูแล้วถึงไหมลูกดังนั้นหนูก็สามารถที่จะหาอะไรเอ่ยหาตำแหน่ง มัธย ฐานได้เลยเนาะหาตำแหน่งมัธยฐานจากอะไรลูกจาก n บวก1ส่วน2 n หนูเท่ากับ5 5บวก1ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ6ส่วน2เท่ากับ3ถูกไหมคะอ่ะดังนั้น สรุปเลยดังนั้น มัธย ฐาน ของ ข้อมูล ชุดนี้ คือเท่าไหร่ลูกคือ ตำแหน่งที่3ของหนู 1 2 3 ก็คืออะไรลูก 16 นั่นเองอ่ะต่อไปหาอีกตัวนึงก็คือหาอะไรเอ่ย หา ฐานนิยมถูกไหมคะหาฐานนิยมเนาะ หนูก็ดูเลยฐานนิยมของข้อมูล ชุดนี้คืออะไรลูก คืออะไรเอ่ย ก็คือ 16 เป็นเพราะอะไรเอ่ย เพราะว่ามันมีความถี่สูงสุดถูกไหมดังนั้น ฐาน นิยม ของ ข้อมูล ชุดนี้ คือ 16 เนื่องจากอะไรลูกเนื่องจากมี ความถี่ สูงสุดนั่นเองโอเคไหม อ่ะหนูก็มาดูว่าข้อมูลชุดนี้หนูจะใช้อะไรเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ดี ใช้อะไรดีลูก หนูก็จะเห็นว่าถ้าหนูตอบหนูก็อาจจะบอกว่ามันใช้ได้ทั้ง3ตัวเลยค่ะครูมันใช้ได้3ตัวเลย หรือว่า มันใช้ได้แค่2ตัวค่ะเพราะว่า มาตรฐานกับฐานนิยมเพราะว่ามันเท่ากันนี่บางคนอาจจะคิดแบบนี้เนาะอ่ะ ซึ่งครูจะบอกว่านะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้เนาะที่เขาให้หนูมาเนี่ยแต่โจทย์ข้อมูลชุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าการที่หนูจะนำนะคะการที่หนูจะนำ ค่ากลางเนี่ยที่มาใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้เนี่ย การใช้มัธยฐานกับฐานนิยมเนี่ยมันไม่เหมาะสมที่จะเป็นข้อมูล ของตัวแทน ของข้อมูลชุดนี้นะคะเนื่องจากไม่ได้ใช้เนื่องจาก มาตรฐานและฐานนิยมเนี่ยมันเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นตัวแทน สำหรับ คะแนนสอบย่อยทุกครั้งในการคำนวณเนาะ ในขณะที่ซึ่งในขณะที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยที่เราได้มาจากการสอบย่อยของนักเรียนเนี่ยทุกครั้งเนี่ยมาคำนวณเนี่ย มันจะมีค่าใกล้เคียงกับ ข้อมูลจริงๆมากกว่าดังนั้นนะคะเราควรใช้ฐานนิยมเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้นั่นเอง
จากที่เราเรียนกันมาครบแล้วเนี่ยเราลองมาสรุปกันบ้างดีกว่านะคะเราลองมาสรุปกันบ้างดีกว่าเนาะ ฐานนิยม อีกครั้งหนึ่งฐานนิยมก็คือข้อมูลที่มีจำนวนครั้งของการเกิดซ้ำกันมากที่สุดหรือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดที่มากกว่า1หรือพูดภาษาชาวบ้านที่เข้าใจง่ายๆตามภาษาเราก็คือข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดนั่นเองนะคะ โดยข้อสังเกตของมันนะคะ ข้อสังเกตที่เราเรียนกันมาเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยในสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ข้อเนาะ ข้อแรกเขาบอกว่าฐานนิยมเนี่ยจะมีค่าตรงกับค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลชุดนั้น แต่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานอาจจะไม่ใช่ค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลชุดนั้นนะคะ อันที่2เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นค่ากลางที่นิยมมากที่สุด แต่ถ้าชุดข้อมูลมีข้อมูลที่แตกต่างจากข้อมูลตัวอื่นมาก จะมีผลต่อค่าเฉลี่ยเลขคณิตและข้อมูลชุดนี้ แต่จะไม่มีผล ต่อมัธยฐานและฐานนิยมนะคะ และข้อ 3 เขาบอกว่า ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยจะสามารถหาค่ากลางได้เฉพาะฐานนิยมเท่านั้น ไม่สามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานได้ เพราะว่าข้อมูลเชิงคุณภาพเป็นข้อมูลที่เราเนี่ยไม่สามารถนำมาบวกลบคูณหารกันได้เนาะ และตัวสุดท้ายเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานและฐานนิยมเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีค่าเท่ากัน ไม่จำเป็นต้องมีค่าเท่ากันนะคะ เท่านี้เลยที่เราเรียนกันไปในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเท่านี้นะคะ หากใครมีคำถามมีใครข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าเราจะมาถามกันท้ายคาบหลังจากเราดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็ได้นะคะ สำหรับ แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่มีข้อสงสัยตอนนี้ครูหนูอาจจะมีข้อสงสัยตอนทำงานตอนมีทำการบ้านค่ะ ครู สามารถครูอนุญาตให้หนู inbox มาถามครูได้เนาะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือว่าจะต้องเป็น ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือว่าจะเป็นผ่านทาง Edmodo ก็ได้นะคะ Edmodo ของเราก็จะมีกล่องข้อความนี่ ถ้า ยังไงก็สามารถ inbox มาหาครูได้เนาะครูพร้อมตอบตลอดเวลานะคะ โอเคเนาะ งั้นวันนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ